Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ <laughs> กับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game นะครับ <laughs> เออ <laughs> เปิดใหม่ๆมั้งไงเออใครเปิดซ้ำๆเดิมๆอยู่งั้นนะนะ <laughs> อ่ะมา ลีกอย่างเดียวอะวันเนี้ย <laughs> อ่าผมก็ยังเหลือแพ็คที่ไม่ได้ตีเลยนะก็จะไปตีได้ไงไดโนเสาร์พี่ไม่มีแล้วนะหมดเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ฝากไว้ก่อนเถอะการ์ดทองทั้งหลาย <laughs> เพราะว่าเราก็ต้องมาตีไล่นะอ่ะพี่อยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับมีแต้มอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมแรงทองวู้ ถ้าวันนี้ไม่ตีลีกน้องต้องว่าแน่ <laughs> มาเราก็จะตีไล่พวกผู้นำกันทั้งหลายนะครับอ่ากะว่าน่าจะอยู่สักอันดับที่ประมาณสักสิบ สิบสองแล้วกัน <laughs> สิบสองก็แล้วกันนะครับแล้วพรุ่งนี้มาซัดกันเองนะครับให้มันรู้ว่าใครเป็นใครมา โอ้โหยังฟื้นไม่หมดเลยอ่ะ <laughs> แล้วมันจะสู้ได้ไหมเนี่ยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะคูลาจังนะครับแล้วก็เอากินเนื้อแล้วก็เอานกนะครับไปลุย มาดูกันว่าผมจะสู้ได้ไหม <laughs> แต่ไม่น่าสู้ได้อะเพราะตอนกลางคืนนี่ทุกคนโอ้โหแข่งแข่งกันทั้งนั้นเลยนะครับพูดเลยนะครับ โอ้โหสี่พันสามพันบ้าจะจัด <laughs> ตัวนี้ก็เจ็ดร้อยแย่แล้ว แย่จะจัดเลยนะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับยังไงเราก็ไม่ตาย <laughs> ใส่อมตะมันต้องอยู่นะมาเลย โจมตีสองไหม โจมเพอะขอร้อง <laughs> เวลาโรดอนเราก็น้องนายไม่โจมตีว่าชิบหายจะจัดเลยนะครับอืมถ้ามันมีสี่ผมตายนะผมก็จะเปลี่ยนตัวก่อนอ่า <laughs> มันมีสิทธิ์มีสี่นะอ่าผมทำงี้นะครับ นั่นไงมีสี่จริงๆด้วย <laughs> ยังไงน้อยมันก็ต้องโจมตียันสามโอ้มันเหลือหนึ่งอีกอ่ะโอ้โหล้มยากจะจัดเลยนะเนี่ยตายแล้ว โจมตีสาม แตก แตกไปแล้ว <laughs> นกอ้วนพิฆาตไปแล้วอ่ะโอ้โหมายกแรกก็จะแพ้แล้วนะครับผม ตายแล้วว่าหนึ่งสองสาม เฮ้ยต้องโจมตียันสี่เลยเหรออ๋อโจมตีสี่นะครับ โอเคกัดมันซะ ตับเรียบร้อยมาเดี๋ยวมาดำน้ำกันนะครับว่าสองตัวเราจะสู้ได้ไหม <laughs> โอ้ยตัวนี้พันสองเลยเหรอมันต้องเหลือสองเลยนะเนี่ย บ้าจะจัดเลยอ่ะ <laughs> พูดเลยโจมตีหนึ่งเหลือสองโอ้โหตายแล้วสู้ไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหโยดอนมีต้องสี่พันอ่ะ บ้าจะจัดเลยอ่ะโอ้โหแล้วตัวนี้ก็นี่ขนาดลด ลดแล้วนี่ยังมีหกร้อยเลยนะครับอืมตาหน้ามันก็จะมีหกใช่ไหมถ้ามันเก็บเอาไว้นะครับ ผมว่าผมจะป้องกันหนึ่งสองสามนะครับแล้วเก็บไว้หนึ่ง เอออานิโย <laughs> มาเลย เมื่อยังอยู่ไว้ <laughs> คุราจังยังอยู่นะครับมา มาง่ามาง่ามาอะไรอ่ะ กัดให้ฟัมหงายไปเลย <laughs> โจมตีสี่นะครับ ตับ มันหมดสแต็กไปแล้วอ่ะ <laughs> หนึ่งสองสามสี่โอ้ต้องโจมตีห้าเลยเหรอ โจมตีไปเลยนะเพราะว่าเราแพ้แน่ๆนะครับ ตับเรียบร้อยเพราะว่าเราทนรับ damage ไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> ชิบหายตายชัวร์ <laughs> โจมตีหนึ่งแล้วก็ไปแล้วอ่ะโอ้ยแข็งแกร่งจัดๆเลยนะช่วงเย็นๆอย่าไปตีไล่หลีกนะครับอืม มืดๆเดไม่ใช่เย็นๆเอาจะตาย <laughs> อุลาไปแล้วว่ะโอเคนะครับอืม อ่าเป็นเพราะผมไม่แข็งแกร่งเองอะเสียใจเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ต้องให้มันไปตายอ่ะโถ่เอ้ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้นะครับมาลุย <laughs> ยกแรกก็โชว์แพ้ไปแล้วนะครับเฮ้ยผิดว่า ไม่ได้เอากินเนื้ออยู่ตรงกลางอะชิบหายแล้ว ชิบหายนั่นไงเห็นไหมชิบหายจะจัดเลยนะครับไม่ได้เอากินเนื้ออยู่ตรงกลางวะโถ่เอ้ย กูทำบ้าอะไรของกูเนี่ย เออไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรา แปดร้อยเปลี่ยนมาอุ้ยยังไหวสบาย ป้องกันหนึ่งไว้ก่อน <laughs> สบายยังไงก็ต้องป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับตัวสุดท้ายน่ากลัวเหมือนกันมีเลือดสองพันแปดนะโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามาเลย <laughs> เปลี่ยนตัวจริงๆด้วย <laughs> สวยจัดโอ้โหสวยโรนมา <laughs> โจมมาเหอะมีเท่าไหร่ก็โจมมาให้หมดดูตัวสุดท้ายก่อนน่าจะล้มได้อยู่นะครับมา <laughs> มาเลย ใส่เข้ามา ชิบหายแล้วมันไม่ใส่นี่แหละเรื่องของเรื่องนะครับ ทำยังไงดีวะมันไม่ใส่วะ <laughs> เปลี่ยนตัวนะครับอืม เอานกไปลุยก่อน <laughs> แล้วก็เก็บไว้สองนะครับมา อันน่มีห้าแข็งแกร่งเอาซิ <laughs> ต้องโจมตียันห้านะเฟ้ยถึงจะลงได้อะ <laughs> ถ้ามันโจมตีห้าเข้าทางเราเลยนะครับมันก็จะหมดสแต็กไปนะครับอืม โจมตีห้าจริงด้วยโดนหลอกแล้วเอาสิมา อุ้ยงานช้างเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะล้มได้ง่ายๆนะถึงเราจะมีหกแต่ว่าเราเสียสแต็กในการเปลี่ยนตัวนะครับชึบ สองพันแปดเลยนะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้าเลยโอ้โจมตีหมดเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้ว <laughs> สแต็กไม่เหลือเลย โอ้โหสี่ร้อยโอ้โหมันล้มเราได้เลยนะเนี่ยชิบหายแล้ว แพ้สองตาติด <laughs> แต่ผมจะไม่ตัดออกนะให้ดูถึงความแข็งแกร่งของฝ่ายนู้นนะอืม <laughs> ร้อยชุดบนกูตื่นกันเถอะ <laughs> โจมตีสามนะผมไปละเออเออเหลือไว้หนึ่งนะมันอืมมา โอ้โหแล้วมีสามร้อยจะไปล้มได้ยังไงอะ บ้า มันล้มไม่ได้อยู่แล้วป่ะโถ่เอ้ย แต่หน้ามันมีสี่นะผมจะป้องกันหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็เก็บไว้หนึ่ง เอ้ยมันเก็บไว้เลยอะ ตายแล้ว <laughs> สู้ไม่ได้เลยอะจิบหายแล้ว <laughs> เอาโจมตีสี่ยังอยู่นะครับแต่มันก็ยังเหลือไว้หนึ่งอยู่ดีอะโถ่เอ้ยตายแล้ว อาศัยชัวร์สุดๆไอ้คนนี้หนึ่งสอง สาม สี่ป้องกันหนึ่ง อ้าวทีนี้มันป้องกันมาโถไม่ตายอีกเลย ไอ้บ้านี่เดายากนะมา ตายแล้วนะครับอ่าแพ้อีกแล้วว่ะน้องๆพี่สู้ไม่ได้เลยจริงๆว่ะเออเรียบร้อยไปแล้วนะครับอืม <laughs> เออวันนี้แหละอ่ะที่ฉันจะมาโชว์คลิปแพ้ดูซิว่าพวกแกจะดูกันไหม <laughs> เอออยากจะรู้เหมือนกันว่าจะดูกันไหมนะมาโชว์คลิปแพ้มาเลยมา จะแพ้แค่ไหนก็เข้ามา <laughs> จะแพ้แบบรัวๆเลยทีเดียวมา ตัวเอออย่างนี้ก็ได้เสียสิครับมา <laughs> โอ้โหดูดิ มีไฮบริดโอ้โหอิจฉาไหมเนี่ยอิจฉาดีไหมไม่อิจฉาเท่าไหร่ <laughs> ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนมา <laughs> แล้วมีหัวหอกนำทีมที่ดีนะครับคือพี่ยบนี่เองมาพี่ยบ ต้องพาชัยชนะมาสู่พวกเราได้ อาใจ ยังอยู่เอาสิมาป้องกันสองก่อนนะครับ <laughs> อุ้ยมันเหลือไว้ป้องกันหนึ่งไอ้ใส่แมนนวลนี่ว่า <laughs> ใส่ป้องกันมาเลย ใส่แมนนวลเนี่ยชอบจะจัดมาเลย จะขยี้ให้เละเลยมา โจมตีสองนะครับอืมเฮ้ยมันไม่ใช่ใส่แมนนวลแล้วว่าใส่โจมตีเหมือนกันนะเนี่ย ป้องกันสามนะครับมา <laughs> เฮ้ย เริ่มจะเข้าทางแล้วแล้วนะครับมา อ่ะจะทำไงวะเนี่ยอ่ะไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมโจมตีสองเหลือไว้หนึ่ง แต้มยังอยู่โอเค โหแต่พี่ยบ damage น้อยมากเลยว่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกอืมมาเปลี่ยนตัวนะครับ เก็บไว้สาม <laughs> มา ชีวิตกลัวแกอยู่แล้วแกมีแค่เสียง <laughs> มันต้องคิดแล้ววะว่าถ้าเราป้องกันสามนี่มันต้องอยู่แน่มันไม่กล้าโจมตีอะผมคิดไว้มาเลยเฮ้ยคนนี้ใส่แมนนวลโอ้โจมตีสี่ชิบหายแล้วโดนก็ให้แล้วนะครับ ตามเรียบร้อยโอ้โหสแคปในทำได้ดีละ <laughs> เป็นตัวล่อของเกมนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ต้องโจมตีทั้งสี่เลยเหรออ่ะ เก็บให้พี่ยบหน่อยตาย ตามเรียบร้อยท่าไฟมือพิฆาตนะครับมาเลย <laughs> สไปโนแรปเตอร์ ตัวนี้เวลยี่สิบเจ็ดเลยนะ ชิบหายจะจัดเลยนะมันมีสี่นะครับอืมมันจะกล้าโจมตีสี่ไหม โจมตีสี่ว่ะโอเคเรียบร้อยผมไปแล้วนะครับ มีสี่ร้อยโอ้โหสามร้อยห้าสิบเอง ทำไมพี่ยอม damage น้อยจะจัดเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับมีเลือดมาทดแทนนะครับหนึ่งสองสามสี่โอเค ก็พอล้มได้อยู่ ตัวนี้เหลือสามร้อยนะครับสามร้อยต้อง สามหกเก้าสิบสองป้องกันหนึ่งดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับมา <laughs> มา <laughs> เพราะว่ามันคูณในนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคูณเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่าสองแต้มก็คูณ หนึ่งจุดสอง นะครับอ่า สามแต้มก็คูณ สองจุดสี่ นะครับ สี่แต้มก็คูณ สามจุดหก นะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอะไรโจมตีหนึ่งทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันจะบอกให้ <laughs> เอ่อโจมตีหนึ่งมันก็มีสามใช่ไหมถ้ามันไม่ป้องกันสาม ถ้ามันไม่ป้องกันสามมันเก็บเอาไว้สามเราต้องเดานะมันเก็บไว้สามมันก็จะมีเจ็ดนะครับป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสี่ป้องกันห้านะครับเก็บไว้หนึ่ง เออป้องกันสองกลัวตายเหมือนกันนี่ มีห้า <laughs> กล้าไหมล่ะคาโนรับเตอร์มาเลยกล้าใส่บ้างล่ะ กล้าไหม ไม่กล้าอยู่แล้วล่ะ อ้าวโจมตีสี่เสร็จแล้วดิโอ้โหชนะครั้งแรกนะครับอืมกัดมันพี่ยบ ละเลงเลือดที่มันเลยนี่นะ เสร็จแล้ว <laughs> ชนะแล้วว้าวยกแรกเลยนะครับ นี่ถ้าไม่ได้พี่ยบไม่ชนะเลยอ่ะ <laughs> มาแล้วอันดับ ได้สองได้อันดับเดียว <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวตามจี้ผู้นำไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ทนายเพิ่มเมื่อไหร่ละฉันยึดอันดับแรกเลยทีเดียว <laughs> อ่ามาเดี๋ยวออกไปข้างนอกหน่อยนะครับอืม ได้อะไรวะเนี้ย โอ้โห ได้ก่อยกิ๊กเหลือเกิน <laughs> อ่าเหลืออีกห้าวันนะครับอ่าซีซั่นก็จะเปลี่ยนแล้วนะผมจะพูดให้ฟังก่อนนะครับอืมสิบเอ็ดนาทีละ ยังมีแต่การแพ้ของฉันอยู่เลย <laughs> เอาตัวนี้ไปนะครับตัวนี้ตัวนี้มาดวลกัน เลือดน้อยๆนี่แหละแต่ damage ก็โอเคอยู่นะครับ เจ ดับเบิลยู <laughs> แล้วฟื้นเร็วมากเลยผมชอบมากเลยนะครับ สงสัยจะต้องสะสม เจ ดับเบิลยู เยอะๆเพื่อที่จะเปิดตัว เจ ดับเบิลยู เฮ้ย นี่มันบรรดาฝูงนกทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้โหดูเดือดจัดๆเลยอ่ะนี่ไง <laughs> ป้องกันไปก่อนนะครับยังไงกินพืชเราต้องตายไม่ได้นะดูจากสภาพแล้วนะครับ <laughs> มาเลยแสดงว่ามันมีพลังโจมตีประมาณโอ้โหตัวนั้นเจ็ดร้อยเลยว่ะไม่ธรรมดานะครับมา เออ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 ป้องกันสองมีสี่เราก็ไม่ตาย <laughs> อ่าป้องกันเหมือนกันเน่เอาสิมาเลย แต่อย่างนี้เริ่มเข้าทางเรานะครับเพราะว่าเราเป็นสายเก็บ stack นะเออ <laughs> เรียกว่าสายฉวยโอกาสมาเลย จะไม่กลัวกันหรอก มาเลยนกหัวเหลือง เอ้ามันไม่ทำอะไรเลยว่ะ การที่มันไม่ทำอะไรอย่างนี้ทำให้ผมตกใจมากเลยนะเปลี่ยนตัวดีกว่า <laughs> ก็กูตกใจอ่ะกูก็เลยเปลี่ยนตัว <laughs> ชิบหายลุงนี้ป้องกันดีกว่านะครับอืมมาเลยกล้าโจมตีสามไหม <laughs> ถ้าแกโจมตีสามแล้วแกจะร้องไห้ฉันจะบอกให้ ไม่โจมตีว่ะแจ๋วแจม โจมตีสองนะครับไม่ต้องไว้ใดๆทั้งสิ้นโอ้ยมันป้องกันสามว่ะโอ้ย <laughs> มันมีสี่เท่าเดิมสิทีนี้มาเลยมันคิดว่ามันแข็งแกร่งกว่านะครับไม่จำเป็นต้องเก็บ stack ก็ได้มั้งมาเลย <laughs> เออไม่โจมตี อานิโย ตายซะจะอยู่เลยนะป้องกันสิอัศ มาเลย <laughs> กลัวแพ้เหมือนกันนะเด้ <laughs> ขนาดเป็นนกยังไม่กล้าโจมตีน้ำเลยนะเออชิบหายถ้ามันโจมตีสองนี้ผมเน่าเลยนะ <laughs> มา โจมตีสี่แจ๋วแจมมันควรตัดสินใจอย่างนี้นานแล้ว น้องรัก <laughs> เสร็จเรานะครับอืม <laughs> แกดูถูกฉันที่เลือดน้อยฝ่าใช่ไหมเตรียมตัวตายได้เลย <laughs> อือหือโจมตีหนึ่งโจมตีสองอุ้ยพอเลยอะป้องกันหนึ่ง เจ็ดร้อยเหลือสามร้อยป้องกันหนึ่งป้องกันสองพอแล้ว <laughs> ตายซะยังอยู่เลยไม่นะฟาดหางก็ให้เรียบร้อยพันเจ็ดก็ไปแล้วมาตัวนี้พันห้าเอง <laughs> มาไม่เท่าไรหรอกมาเลย ฉันนี่แหละจะกระโดดแกตกกลางอากาศเลยไอ้นกดำ มาเลย ซีโคดอนฉันไม่กลัวเอ้า นี่มันไม่ทำอะไรเลยเหรอตะเกียผมก็จะถ้ามันไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมผมก็จะ โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม โจมตีสี่แล้วเหลือไว้สาม ตายโอ้ไม่ตายเว้ยยังอยู่นะ ตามมา <laughs> แกจะทำอะไรฉันได้มาเลย มีสี่นะครับมันไม่เก็บ stack เลยว่ะมันไม่ธรรมดานะครับตัวนี้เออเสร็จแล้วสิอย่างงี้เก็บไว้สี่นะครับแล้วก็ ป้องกันสอง โจมตีหนึ่งอ่าเดี๋ยวรอกันสิมาเลย มาเลยมาเลย มีสี่ทำไงเอ้ยมันโจมตีเราสี่เราตายนะ ตาย <laughs> ตามเอ้ยไม่ตายยังเหลือร้อยสี่สิบสี่โอ้ย นี่มันแผนใหม่ล่าสุดเลย เพิ่งคิดได้นะครับเออแล้วก็ป้องกันสองเหลือไปสี่แจ๋วแจมตายซะมึง ตามเรียบร้อยยังเหลือร้อยสี่สิบสี่บ้าจะจัดเลยเนี่ย <laughs> มาสเตโก เจ็ดสอง ไม่ใช่สเตโก <laughs> เออเราก็มั่วไตเซท็อปเจนสองนะครับอืมตามผมไปแล้วนะครับ ไม่มองด้วยไม่ว่ามันจะโจมตีเท่าไหร่มันก็แพ้แล้วนะครับ <laughs> จัดการมันโดยท่าไม่ตายสูงสุดพลัง เจ ดับเบิลยู จงสถิตที่ตัวแก ว้าวมาแล้วครับพ่อเรียบร้อยว้าว ว้าว แหมอะไรใช้ดีถ้า เจ ดับเบิลยู ไม่มีอ่ะ <laughs> ขึ้นไปแล้วมา เดี๋ยวเล่นอีกสักยกสองยกพอให้เด็กมันลุ้นแล้วกันว่าพี่จะได้แรงเพชรหรือเปล่าเฮ้ยร้อยหนึ่งโอ้ เอ้ยนิดเดียวเฮ้ยบ้าเอ้ย โอ้นี่ผมเสียไปร่วม สองพันฝ่าแล้วนะครับผมพูดตรงๆเลยนะ <laughs> เอาตัวน้ำไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาเนื้อเอานกอ่าน้ำเนื้อนกนกเนื้อน้ำเออเหลือเหลือเหลือไว้ตีเหลือไว้ตีกิ๊กกิ๊กหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> มา ยกนี้มีสิทธิ์แพ้นะครับเพราะผมชนะไปสอง แพ้สองชนะสองโอเคนี่ยกที่ห้าแล้วนะครับมา <laughs> มาเลย เฮ้ยกินเนื้อหมดเลยอะ อาราบัตนี่ไปกล้า <laughs> กินเนื้อหมดเลยก็ต้องป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับมา <laughs> ก็มีสิทธิ์ชนะอู้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยอู้เจ็ดร้อยหมดเลยอะเจ็ดร้อยทุกตัวเลยเนี่ยพลังโจมตีมันเนี่ยสองพันโอ้ตัวสุดท้ายสองพันห้าเลยบ้าจะจัดเอาโจมตีสองเสร็จเราแล้ว <laughs> เข้าแผนการของเรานะมา ผมว่ามันไม่โจมตีอันนี้มันเก็บ เดาเลยนะมันเก็บนะครับเฮ้ยเรามีเวลสิบมันเลเวลสิบสามเลยนะโจมตีหนึ่งเหลือไว้หนึ่งนะครับอืม โจมตีหนึ่งเหลือไว้หนึ่ง โจมตีหนึ่งเหลือไว้หนึ่งเปลี่ยนตัวดีกว่ามา <laughs> ไม่กลัวหรอกมาเลย ไอ้ประเภทโจมตีหนึ่งเหลือไว้หนึ่งมันต้องโจมตียันสี่นะครับถึงจะล้มผมได้นะครับ <laughs> มาเลยฉันก็รอแกมาตั้งนานแล้วโจมตีสี่นะครับ ตามตามไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ฉันมีห้าร้อยฝ่ายังไงก็ล้มตัวแรกได้แน่นอน <laughs> มีตั้งหกแน่ตายซะอย่าอยู่เลยหนึ่ง สองเอ้ยพอเลยอะเจ๋วแจมแล้วเก็บไว้ตัวหลังหมดเลยนะครับ ให้มันรู้ว่าใครเป็นของจริงนี่นะไอ้ของปลอมถอยไป <laughs> มาเลยหุยอะโบโตซอรัสอยากได้จัดจัด ลีกนั้นผมสู้ไม่ชนะนะครับโอ้โหเพราะว่าใครก็อยากได้อาบโตนะครับ ตัวมันเหมือนถูกวาดเลยอ่ะ โจมตีสี่ผมไปแล้วนะครับ ตาม <laughs> ตามเพื่อนตัวแรกไปแล้วนะครับอืมคอหอยพอกเวอร์ชันสอง <laughs> ต้องเรียกคอหอยพอกเวอร์ชันสองโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็ตัวนี้เจ็ดร้อยเหลือสามร้อย สามร้อยป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสาม เอ่ออยู่แล้วนะครับเก็บไว้สองไว้ล้ม <laughs> ตายซะตับเรียบร้อยมา นั่นไงมีสามร้อยเก้าสิบสามนะครับ ผมเสียท่าทีแรกไปนะเฮ้ยแต่ก็รับ damage ได้แค่ทีเดียวนะต่อให้ผมเลือดเต็มก็ตามนะมาเลย เอาโจมตีสี่เสร็จโจรดี หนี <laughs> ไม่รู้จักหมาทองพิฆาตซะแล้วเตรียมตัวเตรียมใจได้เลย จัดการมันพลัง เจ ดับเบิลยู อีกแล้ว <laughs> กัดนัดนี่นะเรียบร้อย แข็งแกร่งจัดจัดถึงไฮบริดไม่ได้แต่แข็งแกร่งจัดจัดนะครับ ถ้าวันหลังเอา เจ ดับเบิลยู ไปไฮบริดได้นี่เรียกว่าโอ้โห <laughs> ตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวอ่ะอีกสักยกดีฝ่านะไหนๆก็ไหนๆนะอืม <laughs> ยังพอสู้ได้อยู่นะ ชึบ ตามได้แต่ดีเอ็นเอจนดีเอ็นเอจะท่วมอยู่แล้ว <laughs> มาขอฉันอุ้ย อุ้ยห่างกันเป็นร้อยเลยเหรอ อันดับสิบสองกับสิบสามเนี่ยโอ้ยไม่งั้นไม่เอาแล้วพอดีฝ่านะครับ <laughs> เดี๋ยวผมแอบไปตีข้างนอกเอาแล้วกันอ่าถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับอ่าผมก็แพ้สองชนะสามนะ <laughs> ใช่บอกว่าชนะสามอ่ะเออชนะสามนะ ถ้าใคร รู้สึกยังไงอยู่แรงไหนก็อ่าบรรยายได้นะ <laughs> ฝากคอมเมนต์ได้นะซึ่งพี่ตอนนี้ ก็แบบว่าตึงจะจัดเลยนะอยู่แรงทองนะครับอันดับที่สิบสามนะแต่ว่า พี่ไม่ยอมหรอกเดี๋ยวผมพี่ก็จะแอบตีไปเรื่อยๆนะกะว่าจะไปอยู่ที่อันดับสี่อันดับสามอันดับสี่พอเผลอปุ๊บพี่ก็กระโดดฟับ ขึ้นแรงเพชรไปเลยแล้วก็หมดเวลาไง <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะอ่าฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเว้ย